อรุณสวัสดิ์นะคะน้องคนดู ก่อนอื่นต้องขออภัยสำหรับเสียงที่แหบนี้ก่อนพี่อาซ้อติดไข้ตะมอสมานะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ยังไงน้องคนดูก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ที่พูดนี่ก็ไม่ได้เป็นหมอนะคะ เป็นห่วงค่ะ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ พี่อาซอมีข่าวดีจะมาแจ้งน้องคนดูทุกคนนะคะ น้องคนดูจำเรื่องของ Free Fire Idol ได้ไหมคะ ที่น้องคนดูช่วยกันโหวตให้พี่อาซอ น้องคนดูคะพี่อาซอได้รับสายตรงจากทาง Garena Free Fire นะคะ ว่าพี่อาซอได้ติดอันดับ top สามสิบ ได้เข้าร่วมงาน Garena Free Fire เรียบร้อยแล้วนะคะพี่อาซอเพิ่งจะมารู้ความจริงจากลูก clan ของอาซอนะคะ ว่าพวกเขาเนี่ยแอบไปเล่นเกมกันจนถึงเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งที่ปิดโหวตเลย เพื่อช่วยกันหาโทเค็นให้พี่อาซอรวมถึงน้องพีทแล้วก็ตามอสด้วยนะคะพี่อาซอรู้สึกว่าพี่อาซอโชคดีนะคะ ที่มีน้องคนดูที่น่ารัก มีลูก clan ที่น่ารัก มีน้องชายแล้วก็มีแฟนที่น่ารักนะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนพี่ทุกอย่างทุกด้านทุกทาง จนมาส่งพี่จนถึงฝั่งฝันนะคะพี่อาซอเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีผู้ติดตามเยอะเหมือนคนอื่นเขานะคะ มันเกินฝันมาก วันที่ เก้า นี้ที่ได้ไปร่วมงานพี่อาซอจะทำ vlog มาให้น้องก็ดูดูเยอะๆนะคะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปชุดนี้นะคะ ชุด Devil May Cry นะคะจะกลับมาใครที่ชื่นชอบชุด Devil May Cry ก็เตรียมหยอดกระปุกกันไว้นะคะ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดใจกดติดตามให้พี่อาซอเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ